เขาใส่เป็นชุดกระโปรงมามานั่งตะหมอบตอบขาได้อยู่แต่ว่ามันสิไปเป็นปองเป็นหยังหั้นนะย้านเพิ่นเห็นลกไก่ว่าซั่น สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบกับช่อง PANY Channel อีกแล้วนี่มื้อนี้กะยามแลงเฮากันมาปูสาดกินมักส้มตำแจ่วเกลือมาเองเด้นี่ผู้บ่นี่มากหยังบ่บอกถามเบิ่งอีกวันหนึ่ง <laughs> นี่คือเก่าเนาะใส่ชุดแบบว่าเป็นตาแพงบ่มื้อนี้เป็นตาแพงบ่ใส่ชุดงามบ่นี่ กับบรรยากาศยามแลงคือเก่านี่ เห็นบ่ค่อยคำยามแลงกับตะเวนตกดินนี่เห็นบ่นี่ทางหลังนี่เพิ่นกะทางทางนี่เห็นเป็นเพิ่นขี่รถมาออกทั้งขี่รถถีบแล้วก็ทั้งมาแล่นอีกเนี่ยนี่บ่นี้หันก็จะออกกำลังกายหลายเลยเพราะมันกว้างแฮงกว้างอีหลีเว้าแล้วก็เดี๋ยวซอกบ่นั่งซอกบ่นั่งปูสาดกินส้มก่อนเด้อนี่นางบ่นี้ซะเนาะ อึบปูสาดกันเด้อจ้า สาดน้อยคอยหักเด้อนี่นะอืมก็จะปูสาดก่อนอึบมื้อนี้เฮากะปูสาดแล้วแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ขอนั่งเอียงข้างแบบนี้เด้อเพราะว่าเฮาใส่เป็นชุดกระโปรงมามานั่งตะหมอบตอบขาได้อยู่แต่ว่ามันสิไปเป็นปองเป็นหยังหั้นนะย้านเพิ่นเห็นลกไก่ว่าซั่น <laughs> นี่อันนี้บ้านเฮาจะเอิ้นว่ามักนอดนี่มักนอด ทางพุ่นเอิ้นว่าจั่งใดบอกได้เด้อทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดเอิ้นคือกันบ่ทางบ้านเฮานี่เอิ้นว่าหมากนอด มันจะมี มันจะเป็นตัวสีเขียวกับตัวสีเหลืองอันนี้ แต่เราเอาตัวสุกสุกแล้วมามึงเขาจะเอามาเรียงให้เบิ่งอุ้ย คือสีส้มแฮงอุ้ยนี่เห็นบ่อุ้ยแต่แซ่บบ่มันก็อยากเหี่ยวหน่อยนึงเด้อจ้าเพราะว่าซื้อมาเมื่อวานนี้ลืมเอาเข้าตู้เย็นมันก็เลยเหี่ยวหน่อยนึงแต่เสียดายจังว่านี่เห็นบ่อืม เทเดน ถ้ามีคนย่างกายสิเอิ้นเพิ่นกินส้มนำก่อนมื้อนี้ เพิ่นมาแล่นหลายหลาย มีทั้งเด็กน้อยมีทั้งผู้เฒ่า เพิ่นมาออกกำลังกายเด้ นี่อุ้ย แต่แซ่บแฮง สิส้มสิจัด ไปซื้อเพิ่นว่าส้มหวานเด้อเพิ่นว่า นี่ แจ่วเกลือเฮาตำมาเอง นี่จ้า แจ่วเกลือนี่ เห็นบ่แต่แซ่บบ่ ไว้นี่เนาะ เอาบวงกันเด้อบวงวิเศษ <laughs> นี่จ้า ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่ แต่แซ่บบ่ มากนวดกับแจ่วเกลือ หรือหรือหรือไผสิกินกับแจ่วน้ำก็ได้เด้อแต่งแจ่วน้ำมากินมันก็กินเข้ากันเบิดสองเลยได้ทั้งแจ่วน้ำและก็แจ่วเกลือ อันนี้เราจะให้เจ้าถิ่นเจ้าสามก่อนซะเนาะ อ่ะ มา เริ่มแรกจากตัวนี้ก่อน อุ้ยเนี่ย มาเด้อเจ้าเด้อมากินส้มน้ำกัน เอามักนอดมาต้อนพี่ต้อนน้องมื้อนี้น่ะ มันจะส้มหวาน ส้มๆหวานๆ ใส่เจียวเกลือหน่อยหนึ่ง อืม แล้วโอ้ย อืม ส้มหวาน สตาร์ทไป อ่ะ นี่ อืม ที่จริงค่ะนะ เพิ่นจะ ทอกทอกใส่ถ้วยน้ำกันหลายๆแล้วก็ซดบัดเดียวก็ได้ อืม อืม เบิด โอ้ย โอ้ย มันจะเป็นส้มๆหวานๆ ว้าว อืม สะใจ มาเด้อจ้ะเด้อ มาสดน้ำหมักนอด มาสดหมักนอดกับแจ่วเกลือน้ำกัน แจ่วเกลือนี่เราก็บ่ได้ใส่หยังหลายเดะ เราก็ใส่แต่ หมักเผ็ดผง เกลือ แป้งนัว น้ำตาลน้อยหนึ่ง น้ำตาลแล้วแต่คนสิใส่ บางคนก็ บางคนก็เจ้าก็ใส่อ่ะ คะนอ บางคนก็เจ้าก็ใส่คะนอ บางคนก็เจ้าก็บ่ใส่ คือเรานี่เราบ่ได้ใส่ เพราะว่าเรากินแต่ เกลือแป้งนัวแล้วก็เผ็ดผงแล้วก็จบ บ่ได้ใส่น้ำตาลอีก เพราะว่ากินส้มส่วนหลายบ่มักใส่น้ำตาล กินส้มก็คือกินส้มเลยบ่ต้องใส่น้ำตาลจั่งซี้นะ อืม อืม <coughs> เบิดสองหน่วยละ สองหน่วยครึ่งแล้ว อืม แต่ว่ายังบ่สะใจ กินอีกก่อน อืม เราจะถอกใส่กัน อุ้ย
ผมฟูแห้งเถอะวะ
แม่น
เออ แปลงใหม่ดู รูปมัน แบบยื้องยองๆแบบหน่อยๆอ้อมเบิดเลยเที่ยวทั้งนี้สเดียลงก็เปลี่ยน
ฮอบนี่อู้ยเบิ่งหมอกลง งามแท้งามว่ะฮอบนี้เขาบ่ได้อันนั้นแน่บ่ได้เป่า
บ่ถนัดพอดีเว้ยใส่อันนี้ขาก่อนเอามาใส่อันนี้นี่ สั่นเป็นสั่นอาตาตา
อีกหน่อยหนึ่งพอเนาะย่านเจ็บท้อง
เออตัดไปด้วย
จักนาทีละ
หา
นี่ อันนี้บางคนเพิ่นกะ เอาไปเฮ็ดอัน ยังก่อนน้ำหมักโนดหั้นนะ นี่ก่อน ไม่กินหลายหน่วยแล้วได้นี่ โอ้ยหน่วยใดกะ นี่แต่หน่วยเต็ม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 บ่มีหน่วยเป็นบูบูเลย ใส่เดียวกันเลย โอ้ย เฮียเฮียเฮีย โอ้ย เจอออกมาเลย โอ้ย อีก แรงนี้ซุ้มพี่น้องได้อย่างกินเนาะเฮ็ดอย่างกินเด้คอมเมนต์บอกเด้อได้อย่างกินน่ะ ส่วนทางนี้กินส้มมันนี่อุ้ยคันสีจังซี่เนี่ยคือสีส้มแห้ง ต้องส้มแห้งแบบตัวเนี้ย อืม ส้มแบบมืนตาบ่ขึ้น ส้มซาใจ กินส้มคือกินส้มบ่มีใส่น้ำตาล อืมอืม โอ้ยเฮียซาเฮียซาขอโทษขออภัยนำเด้อ อืม ไว้เอาออกยากหน่อยนึง อืม ไป นี่จ้ะ เขาก็กินเบิดหลายหน่วยแล้วเด้นี่เห็นบ่ กินหลายอย่างแมลงเจ็บท้อง เบิดประมาณ ห้าหกหน่วยนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่วย โอ้เขากินเบิดหกหน่วยผู้เดียวเลยนี่ เอาละจ้าโอ้ย <coughs> มื้อนี้ค่ะกินเฮียซบเฮียปากเปื้อนไปเบิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าเขาบ่ได้กินก่อยใส่ถ้วยบาทเดียวเลยนะมื้อนี้เขาก็ได้ บักน๊อดหรือว่าเสาวรสมาฝากกินกับแจ่วเกลือเนาะมาฝากพี่ฝากน้องกินนำกันแล้วก็ใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็เบิ่งจนจบก็ขอให้ร่ำให้รวยเป็นน้ำการกินข้าวอิ่มนอนหลับไปพร้อมกันเลยเด้อแล้วก็ขอให้ติดตามแบบนี้ไปตลอดเอ็นดูน้องปานี้แบบนี้ไปตลอดตลอดจนเติบใหญ่ไปเลยเด้อตาขอบใจหลายๆแล้วก็ มีแต่ละกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าส่วนคลิปหน้าเขาจะกินอย่างฝาก ติดตามในเด้อคลิปนี้ไปก่อน